สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะเอาน้ำมะพร้าวเทียมไปรด หลังจากเมื่อวานนี้เรา เอาน้ำมะพร้าวเทียมมารดแปลงนี้ ทำคลิปเย็นหน่อยค่ะเพื่อนๆแปลงมะเขือเทศเนี่ยจะเห็นว่า เขียวข้ามคืนเลยค่ะเพื่อนๆอาหารที่เขาฝังอยู่ในดินผสมกับน้ำมะพร้าวเทียม ก็ ที่สำคัญเพื่อนๆเห็นไหมคะอะไรเกิด เห็ดค่ะเพื่อนๆ รดน้ำผ่านไปตะกี้เลยกระเด็น เกิดเห็ด เนี่ยอาหารของพืชใต้ล่างเยอะ เห็นไหมคะเพื่อนๆใบ แล้ว สำหรับแตงกวาดอก ก็จะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเลย เยอะมาก นะคะ อันนี้เป็นภาพตอนเย็นนะใกล้จะมืดแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูวิธีการ รดน้ำมะพร้าวเทียมกันเลยจ้านี่เลยแล้วตักมาถังหนึ่ง เนี่ยเราจะหิ้วไปรดแปลง นู้นกันเลยค่ะ เอาบัวนี้ไปด้วย ไปตวงค่ะ น้ำมะพร้าวเทียมประมาณ1 ลิตรนะเพื่อนๆประมาณลิตรหนึ่ง เดี๋ยวใส่น้ำ เนี่ยเพื่อนๆรด
หลังจากรด แตงด้วยน้ำมะพร้าวเทียมนะคะ ได้7 วันอันนี้นะคะ ออกดอกเต็มเลยนะคะ น้ำมะพร้าวเทียมที่ลดลงไปเนี่ยก็ไปเป็นอาหารพืช ในดินนะคะ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยซึ่งหมักด้วยจุลินทรีย์หัวปลากับจุลินทรีย์รกหมูไว้ รองก้นหลุมไว้นะคะ พอดีเรารดน้ำมะพร้าวเทียมไปได้1 สัปดาห์นะคะ แตงกวานะคะยืดต้นออกได้สูงมาก แล้วก็ดอกเต็มเลยนะคะ ปุ๋ยที่เราใส่นั่นเป็นปุ๋ยที่เราทำครั้งที่แล้วที่ ได้จากผักตบชวานะคะ แล้วก็ขี้วัว จุลินทรีย์หัวปลา จุลินทรีย์รกหมู แกบดำลำอ่อน นะคะ หมักไว้จนได้ที่แล้วเราก็นำมาใช้นะคะ อันนี้เป็นแตงกวาของเรานะคะ เดี๋ยวลองมาดูมะเขือเทศกันนิดนึงนะคะ มะเขือเทศที่ว่าตอนแรกหงอยๆอยู่นะคะ หลังจากรดน้ำมะพร้าวเทียมนะคะ สูตรของอาจารย์ธงชนะนะคะ ซึ่งไปผสมกับ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ของเรา ผลออกมาค่ะงามมาก ใบเขียวชอุ่มเลยนะคะ ถ้าดูอย่างนี้แล้ว ได้กินผลแน่นอนค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ ค่ะ งามมาก มะเขือเทศเรายังไม่ ออกดอกนะคะ เฮ้ย ออกนิดนึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังจะออกดอก ต้นอวบมาก นะคะ ค่ะ มะเขือเทศค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ค่ะ วันหน้าจะนำคลิปทำจุลินทรีย์หัวปลามาฝากนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ